ในหนึ่งวันของ LINE Engineering เขาทำงาน Work from home เป็นยังไง ไปดูกัน สวัสดีครับ ผมศิลภพล่มโพนะครับ ชื่อเล่นชื่อเต้ละนะครับเป็น Solution Engineer Lead อยู่ที่ LINE ประเทศไทยครับ ก็ทำงานครับผม ในทีมนี้ก็คือจะดูแลเรื่อง Technology ของ Front End ช่วย Support แล้วก็ทำเครื่องมือให้ Developer ทำงานได้ง่ายขึ้นครับ ส่วนตัวผมเองนะครับในแต่ละวันตื่นเช้ามานะครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็รอเวลา 10 โมงที่ทุกคนจะมา sign up กันนะครับ ต้องมารวมกันตอน 10 โมงตรงเป๊ะนะครับ ก็เรื่องเวลาก็ค่อนข้างซีเรียสพอสมควร นะฮะมันคือกิจกรรมนะครับที่ สมาชิกในทีมมาอัปเดต งานที่ผ่านมาในแต่ละวันให้คนอื่นในทีมได้ฟัง สิ่งสำคัญมีสามองค์ประกอบก็คือเมื่อวานทำอะไร วันนี้จะทำอะไร แล้วก็ติดปัญหาอะไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะส่วนสำคัญหลักที่อยากจะฟังก็คือเราติดปัญหาอะไรกันอยู่ไหมครับ ทีมจะได้ช่วยเหลือกัน ไม่นานนะครับ ก็ไม่ควรจะนาน จริงทีมที่ผมใช้อยู่ก็ประมาณสัก 10-20 นาทีไม่เกิน อัปเดตทุกอย่างก็แยกย้ายกันไปทำงาน แต่ส่วนตัวผมก็จะมีภาระหน้าที่เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยก็คือต้องไป sync รวมกับ คนที่เกี่ยวข้องกับ product ทั้งหมดก่อน เป็นตัวแทนของทีมเพื่อไปอัปเดตว่า ทีมนี้ทีมเราอะ มาทำอะไรไปเมื่อวานบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมี dependency หรือว่าส่วนที่เกี่ยวข้องกันอยู่ก็จะอัปเดตให้คนที่รองานจากเราทราบ จากนั้นก็คือทำงานนะ งานก็จะแตกแยกย่อยไปอีกก็มีงานหลายประเภท มีเรื่องการเขียน doc การ coding การ research อะไรอยู่รวมกันอยู่ในวันเดียว นะครับ แต่ว่าก็ผ่านการ planning มาแล้วแหละว่าในแต่ละช่วงของ sprint เนี่ยจะทำอะไรบ้าง อันนั้นก็เป็นเรื่องหลักที่ทำช่วงเช้า นะครับ Remote Working ก็ต้องยอมรับว่ามันทำค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้ face to face นะ เวลา interact อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ ไม่ real เหมือนกับการนั่งอยู่ด้วยกันนะครับ แต่เราก็จะมีวิธี solve เรื่องนี้ก็คือการใช้ tool เข้ามา อย่างเช่น editor ของเราก็ มีพวก plugin ที่สามารถทำ real time collaboration ได้สำหรับโค้ดแล้วก็ใช้ตรงนั้นเป็นเครื่องมือ แล้วก็video conference กันนะครับ เพื่อให้รู้สึกว่าเรา interact ด้วยกันตลอด Code Review เป็น practice standard นะครับของการทำ software development ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรมี จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าต้องมีแหละ เปรียบได้กับสี่เท้ายังรู้พลาดนะแล้วปราชญ์ยังรู้พลั้ง แล้วก็ developer ก็ คงจะเป็นไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีคนมาช่วยดูโค้ดสิ่งที่เราเขียนไปมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ผิดพลาดได้ค่อนข้างสูง นะครับ code review ก็เป็นสิ่งที่มาอุดตรงนี้ อาจจะไม่100%ก็ยังจำเป็นต้องมี QA อยู่ ก็เราช่วยตรวจโค้ดดู pattern ที่เพื่อนร่วมงานเราเขียนมานะครับ แล้วก็เป็นการถ่ายทอดความรู้รูปแบบหนึ่งในเรื่องของการให้feedback กับโค้ดของเพื่อนร่วมทีมที่เราเขียนมาด้วย ก็จริงๆแล้วมันเป็นงานที่ ดูน่าเบื่อนะครับ แต่สำคัญ คือการเขียนวิกิก็คือมันเป็นการเขียน document นะครับ เพื่อให้คนอื่นเข้าใจสิ่งที่เราทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ API เรื่องของ Interface ทำให้คนอื่นสามารถที่เข้ามาตามภายหลังก็สามารถ ตามได้โดยง่ายโดยเร็วครับ มี doc ไว้เสมอก็เป็นสิ่งที่ช่วยการันตีว่าความรู้เราจะไม่หายไปไหน know how เราจะไม่หายไปไหน พักเบรกก็ ช่วงเช้าจะไม่พักเลย 10 โมงถึงประมาณเที่ยงนิดๆรอไปกินข้าวทีเดียวครับ ช่วงบ่ายก็ดูตามตารางงานของวันนั้น ถ้าประชุมแน่นก็ไม่ได้พักจริงๆ แล้วถ้าเกิด เบาๆหน่อยก็จะหาเวลาออกเดินออกไปซื้อกาแฟ ได้ยืดเส้นยืดสายเหยียดแข้งเหยียดขาครับ แต่ถ้าเกิดมันแน่นจริง ๆ ก็แค่ลุกไปเข้าห้องน้ำก็คิดว่าน่าจะเป็นการพักแล้วแหละ หาความรู้ก็ มี2ช่วงเหมือนกันก็คือปกติแล้วเวลาว่างก็พยายามอัปเดตเทรนด์พยายามศึกษานู่นนี่นั่น แล้วก็ในตัวเนื้องานเองเหมือนกันจำเป็นต้องใช้วิธีการ ในการศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเอามาพัฒนาให้เครื่องไม้เครื่องมือ มันดีขึ้น อ่านบล็อกนะครับ มีอ่านหนังสือบ้างนะฮะแล้วก็คอย subscribe ตามอีเมลที่เป็น technical หรือว่า developer ต่างๆอะไรเงี้ยเอาไว้ แล้วก็มานั่งไล่อ่านในวันหยุดแล้วก็ดูว่าช่วงเวลาว่างครับ เลิกงานแล้วก็ หลากหลายฮะมีบางช่วงติดเกมก็เล่นเกมฮะบางช่วงเล่นดนตรีก็เล่นดนตรีฮะบางช่วงติดศึกษาหาความรู้ก็จะมีช่วงนั้นก็อ่านหนังสือฮะประมาณนี้นะครับ ในหนึ่งวันของผมครับส่วนใครฟังมาแล้วแล้วสนใจอยากจะเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Engineering Line ประเทศไทยนะครับ ก็ยื่นใบสมัครกันเข้ามาได้นะครับ ดูรายละเอียดใน description ด้านล่าง นะครับ ส่วนวันนี้ก็ เราเจอกัน <laughs>